ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้เรามาเรียนวิชาสังคม เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้เรามาเรียนนะครับความหมายและความสำคัญของกฎหมายกันก่อนนะครับ กฎหมายคือข้อบังคับ ที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อ ใช้ในการบริหาร นะครับและบังคับบุคคลให้ปฏิบัติตาม นะครับกฎหมายจะบังคับทุกคนที่อยู่ภายในประเทศและใช้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับทุกสถานที่ที่ผู้ทำความผิดนะครับผู้ที่ทำความผิด กฎหมายนะครับหมายถึงทำผิดกฎหมายจะต้องมีบทลงโทษชัดเจน นะครับนี่ก็คือ นะครับ ความหมายของกฎหมายของเรานี่เองนะครับต่อไปเราไปดู ความสำคัญของกฎหมายกันบ้างครับ กฎหมายมีความสำคัญหลาย หลายประการนะครับ แต่ที่ยกมานี้ก็คือ5ข้อนะครับ5ข้อ ข้อที่1กฎหมายเพื่อ รักษาความสงบเรียบร้อยในสังคม นะครับถ้าหากว่าไม่มีกฎหมายจะทำให้บ้านเกิดนะครับไร้บ้านเราไม่มีระเบียบนะครับ นะถ้ามีผู้ขับขี่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเนี่ยจะให้เกิดอะไรนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เกิดอุบัติเหตุนะครับข้อที่2เพื่อควบคุมการกระทำของบุคคลในสังคม ให้อยู่ในระเบียบนะครับแบบแผนที่ดีงามเช่นอะไรครับเช่นก็คือว่าไม่ ต่อว่าผู้อื่นโดยมีคำหยาบคายนะครับ เป็นการที่ดูหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทผู้อื่นนี่ไม่ได้นะครับ ข้อ3เพื่อรักษาความสะอาดของบ้านเมือง นะครับเช่นเราไม่ทิ้งขยะมูลฝอยลงในแม่น้ำไม่ทิ้งขยะลงบนถนนหรือในแม่น้ำลำคลองนั่นเองนะครับข้อที่4เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นะครับกฎหมายเนี่ยจะคุ้มครอง ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นนี่ไม่ได้นะครับหรือว่าไป ลักขโมยสิ่งของที่ไม่ใช่ของตนเองนี่ไม่ได้นะครับข้อที่5เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมเช่นกฎหมายคุ้มครองว่าห้ามใครตัดไม้ทำลายป่าเช่นห้ามล่าสัตว์ห้าม ตัดไม้ที่ ในเขตหวงห้ามนะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายคุ้มครองอยู่นะครับ5ข้อนะครับ สำหรับความสำคัญของกฎหมายที่นักเรียนต้องรู้นะครับ ต่อไปเลยครับเราไปดู กฎหมาย กฎหมายจราจรนะครับ กฎหมายจราจรนะครับ ซึ่งสำคัญมากสำหรับนักเรียนนะครับนักเรียนนี่ต้องรู้พื้นฐานเลยก็คือกฎหมายจราจรนั่นเองนะครับกฎหมายจราจรนั้นที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็คือ นะครับพระราชบัญญัติ จราจรทางบก พุทธศักราช 2522 นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมการประกาศใช้พระราชบัญญัตินี้เพื่อลดปัญหาอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนนอันเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินนะครับต่อชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ ทีนี้ตัวอย่างของกฎหมายจราจรนะครับที่ทุกคนต้องปฏิบัติตามเลยข้อที่1ก็คือ ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ ต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับหมายถึงหมวกกันน็อกนั่นเองนะผู้ที่ขับรถยนต์ จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยขณะขับรถนะครับนี่กฎหมายคุ้มครองถ้าหากตำรวจ เจอว่าเราขับรถอยู่แต่ไม่ใส่หมวกกันน็อกหรือว่าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยถือว่าผิดกฎหมายแน่นอนนะครับข้อที่2นะครับ ต้องขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับ ไม่ขับขี่ รถจักรยานยนต์และรถยนต์นะครับขณะที่มึนเมาหรือมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับเนี่ยถ้าหากว่าดื่มมาหรือว่าเมานะครับ ไม่จำเป็นต้องเมาเหล้าครับ เมายาเมาอะไรก็ได้นะครับถ้ารู้สึกว่ามึนเมาเนี่ย เราไม่ต้องขับรถนะครับเพื่อความปลอดภัย ถ้าหากว่า นะครับผู้ขับขี่มีอาการมึนเมานะครับเกิดไปขับรถเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับไม่ใช่เฉพาะเราอย่างเดียวอาจจะผู้อื่นด้วย ที่นะครับที่เป็นอันตรายนะครับไม่ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับคนที่ขับรถ นะครับในขณะมึนเมานะครับข้อที่3ผู้ที่ขับขี่ต้องปฏิบัติตามสัญญาณไฟจราจรนะครับก็คือไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนั่นเองนะครับและเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดเช่นถ้าเห็นสัญญาณไฟสีแดงให้หยุดรถหลังเส้นให้หยุดนะครับ ถ้ามีไฟแดงเกิดขึ้นนะครับเราจะต้องหยุดทันทีนะครับ นะนี่ก็คือกฎหมายจราจรหลักๆที่เราต้องรู้กัน นะครับต่อไปนะครับ ข้อที่4ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวัง ไม่ให้รถ นะครับชนหรือโดนคน นะครับและต้องให้สัญญาณเตือนคนเดินเท้าให้รู้ตัวหมายความว่า ถ้าเราขับรถอยู่นะครับรถของเราที่ใช้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับไม่ให้ไปชนคนหรือชนผู้อื่นหรือชนสิ่งของนะครับชนสิ่งของนี้ไม่ได้นะครับและจะต้องให้สัญญาณเตือนคนที่เดินเท้าอยู่เช่นมีคนเดินข้างถนนเก็บขยะนะครับเราขับรถมาเราก็ต้อง ส่งสัญญาณนะครับให้เขารู้ด้วยว่ามีรถมาด้านหลังนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ก็คือ นะครับกฎหมายพื้นฐาน นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็คือข้อที่1นะครับกฎหมายจราจรนะครับ ข้อที่5นะครับข้อที่5ผู้ที่ขับขี่ต้องไม่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถนะครับและไม่ใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนด ก็คือว่าถ้าเราคุยโทรศัพท์นี้ต้องหยุดรถทันทีนะครับ นะไม่ถ้าเรามีโทรศัพท์อยู่ด้วยคุยด้วยแล้วก็ขับรถไปถือว่าผิดกฎหมายนะครับถ้าเราใช้หูฟังก็ไม่เป็นไรนะครับใช้หูฟังไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช้ความเร็วที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับ กฎหมายบอกว่าห้ามวิ่งเกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็ใช้ความเร็วไม่เกิน80นั่นเองนะครับ นี่ก็คือกฎหมาย นะครับ จราจรนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรามาเรียนรู้เรื่องกฎหมายทะเบียนราษฎร์นะครับที่เกี่ยวข้อง กับชีวิตของเรานะครับ วันนี้นะครับคุณครูขอสอนแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเรื่องอะไรก็คือกฎหมายทะเบียนราษฎร์ครับสวัสดีครับ